เอาไปข้างนู้นด้วยเหรอครับ
ครับ สวัสดีพ่อพ่อแม่ซีลาวอิงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี ช่องทรง ชาแนลครับ ตอนนี้หลวงปู่เลี้ยงไอติม ลูกศิษย์ลูกหา <laughs> ขอบคุณหลวงปู่ครับ
หมอดีเอามีด ตัดแขนตัวเอง
ครับหลวงปู่เลี้ยงไอติม
เจ็ดสิบบาทครับ
อืม
เปิดทางลูก
เดี๋ยวแม่เออมันใจถึงเท่ อ่า เดี๋ยวตัว ระวังที่ร่มทอง แดดร้อนแดดร้อนระวังเด้อกินหลายบ่ได้เลย
ก็มากินเองว่ะ
เย็นลิ้นแทะ ทำไมเย็นลิ้นแทะ
รั่ว รั่วนานลงมือ
เดี๋ยวโต๊ะไปกิน เออเดี๋ยวทีนี้ก็พอ
รั่วนาน้องมือ
ยกที่ฟันแล้วเหรอ
มาแล้วมาดามหมดยังมา
ส่งพ่อไปเลย
ค่ะ
เราจะต้องปฏิ ทิศหน้าน้องใช่ไหม
น้ำตื่นแล้ว
เพื่อเวลาเขาบ้านอยู่เขาช่วยที่
สองวันแล้วหลวงปู่
แต่เมื่อเช้านี่แกตื่นเช้าแกต้องมาซื้อหวยใต้ดินแน่นอน
นั่งบนโซฟาไม่ได้ผมนั่งอยู่กับพื้นเดียวเลยนอน
คืนนึงเขาก็นอนก็สบาย มันเจ็บหัวมันไม่ก็จะ มีหมาเลย
เสียงตู้ตู้
กูเรียกกูเรียก เฮ้ย กูเรียก
มาแกกินเอามา
ดูอ่ะดูในมือไม่กล้ากินเลยอ่ะเดี๋ยวก็ละลายหกหมดแล้ว
อืม
พ่อกินเร็วเถอะ
ดีมันเนาะ
หลวงปู่ก็ได้พักผ่อน
เอาเข้าปากเลยค่ะเดี๋ยวละลายหายหมด
ได้
เออเนี่ย
ไม่กล้ากินเลย
พักกันยกก็คือว่าจะพักกันอยู่นี่
แล้วคุณพา
ได้ไหม
ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์
เรียกว่ามันร่วมอยู่
หวานไหม โอ้ยชื่นหิวอ่ะ
เรื่องมาก็คือ
เยี่ยม
เหลือดีผมเลย
มากสามารถ
จอดรถตรงที่ทำงาน เราก็มีทำงาน เปิดรถมาไปเรื่อย ตอนตอน ตอนกว่าทุกปีเลย
ตัวตัว
แค่แค่ขึ้นแค่นี้ก็คือว่าลงอ้วยๆเลย วันนี้ มันปุ๊บได้ เอามาหัวได้เลย
มันบอกไง
เอามาถึงหัวได้เลยโล่งโอ้ยไปเจ็บอะไร
มันบอกไงเสียงดัง
ค่ะกูลองดูจะกระเด็นไป
ทุกวันนี้ทำแก ทำแกที่เยอะนี่ เป็นโอแก
อืมมามา
เป็นไงก็เป็น
ตี
แล้วตรงเยอะ
ผมเนี่ย
ผมเนี่ย
เจ็บ มันเจ็บแต่ว่าเยเหลแกหายสู้เขา
น้ำผมลบ
คนอื่นทำกันไหนไหนสู้มันจะหายทำไม่เยเหลหายทำ
น้ำมันลบ
ตู้เช็ดผู้หายแต่เยเหลขาก็คือกัน
น้ำมันลบ
คอมันไม่เป็นจนเยเหลนี่เดี๋ยวทำให้
คืออิ่มก็
แกก็ทำอย่างนี้
แกปึ๊กเออ
มันเจ็บดิ
เยเลียทำโซตาย
กูเฮ็ดแล้วส่งก็ว่าแกนักจะเยเหลวงกาทำเยเหลที่จะทับปุ๊บแกก็เลยแกหายมันหายคนอื่นมันไม่คือเยเหลไง
ใช่
มันบีบได้ก็ไม่หายคนอื่นมันเยเหลไปจับปั๊บกระตุกปุ๊บ
โอ้ย ว่าไอ้ต้องทนไม่ได้ไหม
เยเลียทำโซตาย
ดูว่าเอ็ม
เนาะแกทำแรงแต่มันหาย
เลโซตาย
มัน หายไปจับดักก็คือเขาลงเขา
ที่เย็นนาเนาะไปเป็น
ยายเดือนยังไม่ได้เถอะยายเหลือ
อ่ายังด้วย
น้องอยู่
ยัง
ไอ้ เย็นนาอยู่ตลาดนัดเนาะ
เจอกันมาด้วยกันแล้วก่อน
แกมาถอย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 
แล้วก็หายหน้าหายตาไปเลย
แกมากดตรงนี้
ผมมาถามหลวงปู่วันนี้เจอเขา
ร้องโอ้ยเลย ละละลากันนั่งไปนั่งก็พุ่งจุกจุกอยู่เนาะ
ขี่สามล้อก็ก็เลย ซึ่งจำได้ก็เลยทัก
ถ้า
แกทำให้
ถ้าให้พี่ ถ้าให้พี่เดือนทำให้ส่ง
เพราะก่อนผมเคยมางานแต่งเขาก็หลายปีเลยสิบปี
จุก นะ ทำแรงๆแล้วไม่เลย
ปี จำบ้านไม่ได้
โอ้ยโอ้ยเราบอกว่าพอหาย
ไปไปไป
มันมันมันหายนะเออ
ขาก็เป็นกำลังใจก็
จ้าจ้าจ้าอ่า
ทางไปรู้ว่าอย่างนี้
บอกมันคนหายตะทรงนี่อ่าไปทุกวันทุกหนวดแต่กูทำทุกวัน
เมื่อวันเขาเรียนเมื่อ
อ่า อ่าอ่าอ่า
แวะมาเรื่อยๆพรุ่งนี้ก็ลา
ตะทรงที่ชอบที่ แบบ
จะไปเรื่องที่
วันนี้เนี่ย
โอ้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 เห็นแล้ว
ที่สูงชื่อ
เอาใบใหม่อยู่บนหัวปู
ที่เขาโพแล้วนี่ก็
แกไม่กลัว
มา
ไม่รู้แล้วเนาะ
รถมา
รถ
เดี๋ยวเขาก็ว่า
นี้ซื้อของไว้
มันปวด
รถสองคันรถที่ขาวก็คนเดียว
รถเป็นของที่นี้ก็เป็นที่
แต่ก็มา เอามา
คืออะไร
อันนี้ตั้งดีนะ
คือต่อมองที่
เมื่อมัน
กูกูตั้งดี
เขาไปรับ
อันนี้มันอาชีพ
นะ
ข้างเรือนจำ ตรงไปเรือนจำตรงนี้ สามโล นั่งรถไฟ ข้ามทางรถไฟ
ตัดอีก
ข้ามทางรถไฟ ก็เข้าไป
กูลังกูท้องนี่
ไปหมดเลย
หลังกูท้องนี่
เอาไปที่สามโล
เที่ยวไหมลูกเที่ยวไหมอยากพาไปเที่ยว
บัว
อะไรอะไร
ว่าจะลูกลูก ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
ก็เป็นมรดกของ พ่อของ พ่อคน อันนี้ตะงูนต่อให้ลูกสาว
แต่ตอนนี้เขาซื้อขายไปก็
ปตบ
ปทบ
ใช่สปกแล้ว นี้เขาตะงวนจะขายไงก็เสียดายไปดูมานานแล้วไง แต่ทางพ่อเขายังไม่ยกให้สักทีไงก็เลยไม่รู้ว่า ก็เลยขอซื้อทางน้องนี่ไว้ ตอนนี้ก็เลยไปเดินเรื่องของโฉนดก็บอกว่าให้ไปลงที่ครับโฉนดโฉนด เลยว่าจะไปติดต่อตรงนี้ ใช่ครับ อ่ะปีนี้ห้าเอสนะครับผมพอขาย
คัน ไม่ใช่
ฮะ อะไรนะ
นายนะ
เลขนะ โอ้ฉันซื้อตั้งหลายประตู
ไม่นาย ได้ไหม
ก็ว่า
ได้ไหมนาง ได้ไหมเลย
ฉันซื้อไอ้
ขายนี่ ยัง
ไอ้นั่นแหละ
มันเป็นตะคิวมันเป็นไอ้นั่น
มันไม่อันฉันก็เลยซื้อ
บอกรถบอก
ครับสำหรับคลิปนี้นี้ก็ฝากไปแค่นี้ครับฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยครับเด้อครับ